แรกนะครับ ดองดีนะครับลาดพร้าวซอยหนึ่ง ไปส่งนู่นเพชรอุทัยนะครับ แถวพระรามเก้า ตามนั้นครับ โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน อยู่เพชรอุทัยได้ ครัวมุสลิม นะครับที่นานาสแควร์นานาสแควร์ทางเข้ามันจะอยู่เส้นสุขุมวิท สมมติมาจากนานามันเป็นวันเวย์ใช่ป่ะเลี้ยวขวามาปุ๊บแล้วค่อยเข้าลงมาใต้ดิน นะครับก็จะมาเจอลิฟต์นี้ นะครับขึ้นไปชั้นสามนะครับเขาบอกอยู่ ในนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน จำชั้นด้วยนะตอนขึ้นมาอะไร บี สอง นะครับ นี่กำลังเดินขึ้นมารับละงานใหม่เข้ามาแล้ว อ่ะนี่อันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับร้านนี้เป็นร้านที่ทำเสร็จแล้วค่อยเรียกไรเดอร์โอเคเดี๋ยวไปส่งกันชั้นสิบเอ็ดข้างบนเรียบร้อยนะครับเป็นลูกค้าเป็นชาวฝรั่ง ที่อยู่เมืองไทยมานานหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ คือลูกค้าฝรั่งหรือลูกค้าบางคนเขาก็จะดีเขาจะดูแบบ อันนี้เขาไม่ยืนอยู่นอกยืนอีกอย่างหนึ่งคือบางทีเขาจะสื่อสารกับคนไทยมันลำบากใช่ปะ เขาก็ดูแมปเอา เขาก็ดูแมปเอานะครับว่า ไรเดอร์ถึงไหนแล้ว ก็มายืนรอหน้าลิฟต์ ก๋วยเตี๋ยวไก่รวมทรัพย์นะครับเมื่อกี้ต้องถามพี่แก๊ป เพราะว่าปกติถ้ามาที่เนี่ยเขาก็จะ มีหมายเหตุว่ามันอยู่ตรงมุมไหนไง แต่อันนี้ไม่มีหมายเหตุ มันมีอยู่สองโซน โอเคเดี๋ยว หาร้านก่อน ได้โกอ่างข้าวมันไก่งานต่อเนื่องนะครับจากเมื่อกี้ เว็บเพจ อันนี้มันอยู่ริมถนนริมสะพาน ถนนราชดำริ <coughs> ได้แล้ว ไรเดอร์เพียบ รอรอลูกค้าโอนเงินก่อนลูกค้า หมายเหตุว่าบ้าน บ้านตรงไหน มันเป็น Resident <coughs> แล้วก็มีงานต่อเนื่องมาแล้ว เซนเซลอะไรอะเซนเซลกุ ไปรับสองโล ย้อนกลับไปอารีเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวรอลูกค้าโอนเงินก่อน <coughs> ได้โอปงแปงนะครับเมโทรมอลล์ก็คืออยู่ใต้ดินนะครับของ เอ็ม อาร์ ที จตุจักรนะครับมันจะมี บี ที เอส อยู่ใช่ปะ ถ้าฝั่งนู้นอ่ะฝั่งฝั่งลานจอดรถ บี ที เอส อ่ะมันจะมีที่จอดอยู่ แต่ถ้าเป็นฝั่งสวนจตุจักรเนี่ย มันก็จะมีที่จอดริมถนนอยู่ นะครับตรงช่วงใกล้ๆกับวินมอเตอร์ไซค์แหละมันก็จอดได้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็เดินลงมานะครับ <coughs> ได้แล้ว โอปองแปงมักมีปัญหาเรื่องราคา <laughs> นานๆจะหาราคาแล้วทีแบบช่วงประมาณถ้าเปลี่ยนโปรแล้วแบบ marketing หรือทีมงานบริษัทไม่ได้เปลี่ยนเงี้ย กลายเป็นว่าลูกค้ากดมาหน้าร้านกับอะไรก็ไม่ตรงกันก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเก็บเพิ่มลูกค้าห้าสิบบาท นี้นะครับเมื่อกี้ตรง ได้ตรงวงสว่าง <coughs> ไปส่งตรงบางซื่อ แล้วก็ได้วงสว่างสิบเอ็ด สิบเก้าอีกงานหนึ่ง ก็เลย ซื้อไก่ตรงไข่ทอดแล้วก็เลยโป่งเข้ามาที่เซ็นทรัลลาดพร้าว นะครับก็มาได้งานตัวของ คิว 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 Dessert นะครับ โอเค เดี๋ยวรับงานก่อน <coughs> มาได้งานส่งของเป็นเคสคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงแถวๆอ่า ห้าแยกลาดพร้าวไปประเวศ ครับสยามมันติ ประเวศพัฒนาการโอเค ที่ไปส่งพัฒนาการเสร็จก็โป่งเข้ามาเอกมัยเลย มาถึงก็ได้พี่หน่องเลยจ้าแต่พี่หน่องริมคลองอันนี้เขาเปลี่ยนระบบแล้ว เขาทำกับข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยกดเรียกไรเดอร์เราก็ได้งานแหละ ไปไกลอีกแล้วรามคำแหง นะครับโอเค ได้มาส่งรามคำแหงแล้วก็นึกว่าน่าจะไม่มีงานมั้งบ่ายๆแล้ว ได้งานซะงั้นอะ รามมังกรซีฟู้ด ส่งนู่นนะครับ สองร้อยห้าบาทสุขุมวิท ไอ ดี โอ สุขุมวิท อีพอยต์ อีพอยต์ น่าจะแถวลาซานปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวไป อันนี้ก่อนต้องจ่ายเงินสดหน้าร้านแปด แปดร้อย แปดร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเราไปดูว่าห้าโมงที่ทองหล่อนะครับ ไลน์แมน ได้ เค เอฟ ซี เอกมัย อยู่ทองหล่อตรงนี้ไม่เป็นไร จริงๆอ่ะเรื่องไปรับสองโลสามโลอ่ะไม่ค่อยซีเรียสหรอกเดี๋ยวไปดูผลรวมตอนเย็นว่าได้เท่าไหร่แค่นั้นเองคือถ้ามัวแต่ปัดอยู่นั่นแหละก็พอดีอ่ะ เอ ไอ ก็สั่งแบนพอดีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน ใช้งานจ่ายเงินสดอีกแล้วนะครับ เงินเข้าเครดิตอีกแล้ว ผมขาวแล้วใช่ไหม ร้านข้าวต้มกุ้ย ร้านอยู่ร้านเดียวกันนะป้ายกระปิ๊กหนึ่งโอ้โห เราก็ดุม เราก็หาไว้นั่นแหละว่า ร้านมันอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ไปส่งชั้นห้ามาแฟดโอ้ รู้เลยว่าตัวเองไม่ได้ออกกำลังกาย เหนื่อยชิบหายขึ้นไป ยังจะถามราคาอีกว่าเท่าไหร่ไม่ได้ดูมาเลยตอบไปสองรอบหายใจแทบไม่ทัน รู้เลยว่าแก่ไม่ยังไม่ออกกำลังกายหอบแดก รอบนี้น่าจะหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็กลับแล้วรอบนี้เดี๋ยวกดพักงานก่อน โอเค <coughs> ก็นะครับจบนะครับตอนเย็น ได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับโชคดีที่คือมันมันได้ มันได้งานร้อยกว่าร้อยกว่าเนี่ยประมาณ ประมาณสี่งานนะครับมันเลยทำให้ยอดขึ้นไวนะครับและงานสุดท้ายก็ได้งานราคาค่าอาหารราคาสูง มันก็เลยบวกขึ้นไปอีกเป็นบวกประมาณร้อยกว่า ก็เลยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ตอนประมาณหกโมงเย็นพอดีเลยก็คือด้วยความโชคดีแหละ นะครับ โอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับตัวยอดก็ ถือว่าคือยังไงเราก็ต้องถ้าเราจะเอายอดเนาะ เราก็ต้อง ตรากตรำเข้ามาอยู่ในเมือง นะครับมาสู้มาหาโอกาสใหม่ๆนะครับโอเค นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ